สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดต การสร้างสะพาน ยกระดับข้ามทางหลวงหมายเลข 233 ที่มุ่งตรงไปทาง จังหวัดหนองคายนะครับ คือเป็นการสร้างสะพานเลี่ยงเมือง รายละเอียดเป็นยังไงติดตามชมได้เลยนะครับ สภาพการก่อสร้างนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ถือว่าเป็นจุด รวม การก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองนะครับ ด้านหลังเราก็คือเราวิ่งรถมาจากอุดร นะครับ ตรงไปก็คือจะเป็น จังหวัดหนองคายนะครับ ซ้ายมือตามลูกศรก็จะเป็น ทางไป เวียงจันทร์คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1นะครับ เรามาดูสภาพ หรือความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานช่วงนี้นะครับ อันนี้คือด้านซ้ายมือที่มาจากอุดร นะครับ อันนี้คือสะพานยกระดับ ข้ามทางหลวงหมายเลข 2ที่จะไป สะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับ คือเป็นสะพานยกระดับ ที่จะโค้งเลี้ยวขวาไปทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดรวมสะพานยกระดับก็ว่าได้นะครับ คือจุดแยกคืออยู่ตรงนี้ ถือว่าจุดนี้เป็นจุด ศูนย์รวม ทางแยกนะครับ หนองคายก็ถือว่าเป็นจุด ก่อสร้าง หรือโครงการโปรเจกต์ ตามนโยบายของรัฐบาลยุทธศาสตร์การค้าชายแดน ระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่เราตรงไปขณะนี้ก็คือ การก่อสร้างต่อเนื่องจากสะพานนะครับ ที่เรา ตรงไปก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1ก็จะมีการก่อสร้าง ขยายช่องจราจรเพิ่มเข้าไปอีก เราติดตาม ชมต่อไปนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นสภาพการก่อสร้าง ทางหลวงที่มีอยู่แล้ว ที่ช่องจราจรไปกลับนะครับก็จะมีการขยายเพิ่มไปอีกเป็น6ช่องจราจร เส้นทางที่เรา กำลัง เดินทางอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางหลวงหมายเลข2 ทางหลวงหมายเลข 2 นี้หรือ ถนนมิตรภาพนะครับ ไปสิ้นสุดก็คือที่ด่านชายแดน ไทยลาวที่จังหวัดหนองคายนะครับ หรือสิ้นสุดจริงๆก็เป็น สะพานนะครับไปสิ้นสุดตรงสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 1สำหรับคลิปนี้นะครับ อีกประมาณไม่ถึงกิโลเมตรนะครับตามที่เราเห็น สภาพการก่อสร้างอยู่ขณะนี้ ประมาณไม่ถึงกิโลเมตรก็จะถึงจุดแยก เป็นเส้นทางที่วิ่งเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดหนองคาย ซ้ายมือก็จะไปที่ด่าน ตม.ที่ข้ามไป ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับ สำหรับการ อัปเดตเส้นทาง ก็คงจบ ตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เรามา อัปเดตการก่อสร้างทาง เลี่ยงเมืองที่จังหวัดหนองคายนะครับตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 เป็นการอัปเดต ตอน ที่ 2 นะครับที่แอดมิน ได้นำเสนอ ท่านผู้ชมต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตครั้งที่ 3 นะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับโอกาสต่อไปคงจะได้เจอกันต่อไปอีก ขอบคุณครับ